พระแท้คนเก๊ สมเด็จ
ผมเนี่ยเซ้งพาราไดซ์แฟนพันธุ์แท้พระเหรียญนะครับ นี่พระของพ่อ
แฟนพันธุ์แท้พระเหรียญนะครับ
สมเด็จเฮียรัตในตำนานพระหายจากตลาดเป็น30 ปี ผมตีเก๊นะ ซื้อไปก็เหนื่อย เอ้ามันที่อะไรกันเนี่ย
ไอ้เหี้ยนี่ไลฟ์เซียนหมวย
อะอาย
วงการเนี้ยเขาเชื่อเซียน ถ้าเซียนดังๆบอกว่าแท้ ก็คือแท้ อาจจะจบที่2 ล้าน หรือ100 ล้าน
โอ
เซียนพระระดับ้กูเห็นพระครั้งหนึ่งแล้วไม่มีทางที่จะจำไม่ได้
จ๋ายไททศ
พระสมเด็จอยู่ไหน
พวกมันเอาสมเด็จไปแล้ว
เอาพระมาให้กู
ฮิวโก้ก็มา
พระเก๊ยังไงก็เก๊จะเป็นเซียนพระต้องศึกษาไปทุกรูปแบบ หลานดูออกไหม
อุ้ย
นี่ข้าเอาพระเก๊มาหลอก
ฮิวโก้นี่เป็นตัวโกงเหรอ
กูไม่ให้
สวัสดีครับมาพบกับพวกเราอีกแล้วนะครับกับรายการเสพย์หนังเหมือนเดิมสำหรับตัวอย่างที่เพื่อนๆได้ดูไปนะครับเรื่องพระแท้คนเก๊นะครับบอกได้เลยว่าเป็นภาพยนตร์หนังไทยอีกหนึ่งเรื่องที่ผมตามข่าวสารอยากจะดูมากคุณเป้อารักษ์หรือว่าพี่เป้เราเนี่ยแหละเขาเป็นผู้กำกับเองเหมือนกับลงทุนเองแล้วขอสปอนเซอร์มาทำกับคุณจ๋ายไททศมิตรผมว่าน่าจะออกมาเป็นทรงที่แบบไม่รู้เหมือนกันตอนนี้ยังเดาอะไรไม่ได้เลยเดาได้แค่ตามตัวอย่างเรื่องที่ว่าเปิดมาปุ๊บเนี่ยเหมือนกับจ๋ายไททศเนี่ยเป็นคนที่เล่นพระก็แบบมีชื่อเสียงเป็นเซียนพระประมาณนั้นอยู่ที่ตลาดพระเหมือนกับตัวหลักพระเอกกับนางเอกอ่ะนางเอกน่าจะเป็นอะอายส่วนพระเอกน่าจะเป็นเจ้านายนั่นเองนะครับบอกได้เลยว่าตัวละคร2ตัวนี้น่าจะมีอะไรที่แบบพลิกผันหรือพิเศษขึ้นมาหน่อยจากตัวอย่างที่ผมดูไปนะเหมือนว่าตัวพระเอกเองอ่ะที่เจ้านายเล่นอ่ะมีมรดกที่เหมือนกับพ่อหรือว่าตาทิ้งไว้ให้อ่ะเป็นพระสมเด็จเพื่อนๆคงพอจะนึกออกอยู่แล้วว่ามันราคาสูงใครๆเขาก็เล่นกันทีเนี้ยไม่รู้ว่าเหตุอะไรที่ทำให้แบบตัวพระเอกอ่ะต้องเอาพระไปขายอาจจะแบบหนี้สินหรืออะไรหลายอย่างก็ไม่แน่เดี๋ยวอันนี้ต้องไปติดตามชมในโรงภาพยนตร์เพราะว่าอันนี้เป็น teaser แรกหรือว่าตัวอย่างแรกแต่ที่สำคัญที่แบบชอบมากๆจริงๆก็คือฮิวโก้จุลจักรมาเล่นด้วยอันเนี้ยต้องไปดูกันว่าพี่เขาเนี่ยจะมารับบทเป็นแบบตัวโกงหรือตัวดีนึกออกไหมคือแบบแกหายไปจากวงการภาพยนตร์ถ้าผมจำไม่ผิดคือเรื่องยังบาวแต่จะมีหลังหน้านั้นแต่ผมไม่ได้ติดตามแต่พอเป็นเรื่องนี้พอเห็นแล้วนักแสดงแต่ละคนคือแบบน่าจะโอเคมากเลยแล้วเหมือนดูในตัวอย่างเหมือนกับพี่เป้ไม่ได้อยู่ในซีนด้วยไม่แน่ใจว่ากำกับแล้วก็เล่นด้วยหรือเปล่าทีนี้ต้องไปติดตามชมกันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยตัวละครหลักหรือว่าเจ้านายเนี่ยจะสามารถเอาพระตัวเองเนี่ยที่ได้จากมรดกไปขายได้หรือเปล่าหรือว่าโดนโจรมาปล้นไปก่อนเพราะว่ามันมีฉากอะอายโดนทำร้ายร่างกายแล้วก็บอกกับพระเอกว่ามันเอาพระสมเด็จไปแล้วทีนี้ก็ต้องดูกันว่าใครเป็นตัวโกงหลอกให้เจ้านายเชื่อว่าเป็นพระเก๊ตอนแรกมาชิงพระไป เนื้อเรื่องตรงนี้ต้องไปติดตามชมในโรงภาพยนตร์ตัวอย่างมีประมาณนี้เดี๋ยวใกล้ๆเข้าฉายผมว่าน่าจะมีเกร็ดความรู้หรือว่าตัวอย่างเพิ่มเติมออกมาเดี๋ยวเรามารอชมแล้วก็วิเคราะห์กันอีกทีสำหรับวันนี้ก็ประมาณเท่านี้สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันว่าอยากให้พวกเราทำคลิปประมาณไหนหรือว่าอยากดูเรื่องไหนด้านล่างนี้เลยโอเคไหมสำหรับวันนี้สวัสดีครับราตรีสวัสดิ์เพื่อนๆ